สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัส พันธุกรรม วันนี้พบกับทุกท่านเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภ ในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2567 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ใบแรกได้ Lover นะครับผม ความจริงไพ่ที่จับได้วันตอนแรกทำนายของราศีเมษแต่ตอนนี้ มาทำนายของราศีพฤษภ ก็ ดีทั้งราศีเมษราศีพฤษภเลยนะครับผม ก็คือ เอาเป็นว่า3ใบเนี่ยได้ไพ่ใบดีหมดเลยเดี๋ยวจะทำนายไปให้ดูเป็นลำดับลำดับ ท้องฟ้าสีทองทั้ง3ใบ ไพ่ใบแรกเนี่ยคือทางเลือก คู่ครอง หมายถึงใบที่เกี่ยวใบเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไร ผมจะบอก keyword คร่าวๆว่าไพ่ใบนี้คือทางเลือก โอกาสของคนคนนี้ว่า จะได้คู่รักใหม่ๆคู่รักใหม่อะแล้วอย่างนี้แต่หมายถึงคนยังโสดนะหมายถึงทางเลือก แต่ในที่นี้มันหมายถึงกิเลสก็ได้กิเลสหมายถึงว่าความโลภ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะความโลภหมายถึงว่าถ้าคนเราอยากจะมีความพัฒนาตัวเอง มันก็ต้องมีความโลภเกิดขึ้นเราถึงจะได้สิ่งอะไรใหม่ๆขึ้นมาถ้าเราไม่มีความอยาก passion หรือความปรารถนาแล้ว มันก็จบอยู่แค่นั้นนะใช่ไหมล่ะมันก็จบอยู่แค่นั้นไม่เกิดอะไรแต่ passion ถ้าเป็น Devil นี่จบเลยนะ มันจะมาคล้ายๆ Devil มันก็จะคล้ายๆ Lover Lover คือฝ่ายดี Devil คือฝ่ายชั่วถ้า Devil นี่ก็คือ passion ในทางที่แบบว่าเขาเรียกว่าตัณหากิเลสพวกกามอารมณ์ที่แบบว่าต้องการที่จะไอ้นั่นอะเอาเขาอย่างเดียวอะแต่ว่าในนี้ก็คือหมายถึงว่าความรักที่ปราศจาก ก็ประมาณนั้นแหละปราศจากอะไรเรื่องพวกนั้นอ่ะหมายถึงว่ามันไม่ใช่หมายปราศจากเรื่องนั้นมันอาจจะมีเรื่องพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่มันก็หมายถึงว่ามันมีสิ่งดีๆอ่ะมันหมายถึงว่ารักกันด้วยความเข้าใจถ้าเปรียบในเรื่องความรักนะถ้าเปรียบในเรื่องการเงินการงานไพ่ใบนี้มันจะดีมากเลยนะมันหมายถึงทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือว่าลองดิลองดูดิโอกาสใหม่ๆมันจะเข้ามาลองเสี่ยงดูสักตั้ง นะครับผมแต่ในทางที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวจะบอกว่ามันก็คือ โลภมากเกินไปมันหมายถึงว่ายังไม่รู้จักพอมันก็เป็นไปได้นะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวจะบอก จริงๆไพ่แบบนี้คือ5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันคือเดือนมิถุนายนไพ่ใบที่2ก็คือที่ผมทำนายเนี่ยคือปัจจุบันคือ เดือนมิถุนายนคือไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นะครับผม ก็ไพ่ใบที่3นะอนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนายนก็อาจจะสัก2เดือน2เดือน3เดือนมันทำนายได้ มีจำกัดเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าทำนายได้ยาวๆไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่นะ จริงๆแล้วไพ่ใบเนี่ยต้องพูดก่อนว่า มันคือ5เดือนคืออะไร2เดือน3เดือน4เดือนไม่จำกัดนะมันคืออดีต จริงๆแล้วจะบอกว่า The Lover The Lover หมายถึง ถ้าคุณได้ The Lover เนี่ยผมจะบอกว่าบางคนเขาบอกแบบนี้ บอกว่าราศีพฤษภจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักเข้ามาเกี่ยว เรื่องเกี่ยวกับชู้สาวเข้ามาเกี่ยว เรื่องเกี่ยวกับ ไฟสวาทเข้ามาเกี่ยว แต่ต้องดูบริบทคุณด้วย ว่าคุณเป็นคนอายุเท่าไหร่ คุณมีความปรารถนา คุณมี passion ยังไง ถ้าบางคนแบบว่า โอ้ยแก่แล้วทำอะไรไม่ไหวแล้ว โอ้ยเรื่องจะไปทำอะไรเรื่องพวกนั้นก็ไม่ไหว แล้วไพ่ใบนี้ขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนความหมายแล้วแหละ เพราะผมทำนายโดยรวม ผมไม่ได้ทำนายแบบ เจาะจงคน ถ้าเจาะจงคนมายืนอยู่ต่อหน้าผมเลยเนี่ย ผมก็ทำนายได้ถูกมากยิ่งขึ้น ก็แล้วแต่นี่ต้องดูดวงส่วนตัว แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ The Lover มันหมายถึงทางเลือก จริงๆแล้วจะบอกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทางเลือกเข้ามาให้ราศีพฤษภค่อนข้างเยอะ มันมีทางเลือก เกิดขึ้น แต่ผมจะบอกว่า ก่อนที่เราจะทำนายดวงจร เรามาทำนายดวงพื้นดวงก่อน ราศีพฤษภมันหมายถึง Lover อย่างนี้เลย เพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำ ไพ่ใบนี้คือไพ่ดาวศุกร์ Lover นี่คือดาวศุกร์ มันก็แปลได้เหมือนกัน เนี่ย เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ ที่บ่งบอกถึงดาวศุกร์ มันหมายถึงดาวความรักเทพีวีนัส อะไรประมาณพวกนี้ครับผม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ดาวศุกร์เนี่ย ผมใช้คำนี้ก่อนว่าราศีพฤษภส่วนใหญ่แล้วคุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนตอนหนุ่มตอนสาว เขาเป็นคนที่ปากหนัก เป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกให้ใครเห็นแบบว่าลึกๆความอ่อนแอของเขาเขาจะไม่ค่อยแสดงให้ใครเห็น แต่จริงๆแล้วโชคดีเรื่องการเงินมากนะ เป็นคนที่รอบคอบเพราะดาว ราศีพฤษภ เป็นดาวที่แสดงถึงการคลัง การเงินของประเทศ นั้นๆ ถ้า พูดง่ายๆคือดวงการเงินโลกนั่นแหละ ดวงการเงินประเทศ ดวงการเงินโลก ผมจะบอกว่าถ้าราศีพฤษภตอนเนี้ย ดาวมฤตยูมันเข้าสู่ราศีพฤษภ เอาปัจจุบันเลยนะ ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภแสดงว่าเรื่องการเงินจะเปลี่ยนแปลงไป ไพ่นี้จึงได้ไพ่ทางเลือก มันจะเลือกซ้ายเลือกขวา ลังเลสงสัย ผมจะบอกว่าการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงระวัง ตอนนี้คุณดูสภาวะทั่วไปสำหรับโลกใบนี้ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะ พม่า ระบบการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ มันเป็นยังไงอะ มันเป็นยังไง และอย่างนึงคือประเทศไทยประเทศ อะไรก็ผมไม่พูดนะ ผมไม่พูดเรื่องการเมืองอะไรต่างๆ จริงๆจะบอกว่า เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการคลัง เกี่ยวกับอะไรต่างๆ ก็เงินอะไรต่างๆ ที่มันไหลเข้าไหลออกของ ความมั่นคงเกี่ยวกับด้านการเงินไม่เกี่ยวกับการทหารนะ คือการทหารหรือว่าความมั่นคงของประเทศ มันต้องดูที่ราศีเมษเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องการคลังการเงิน ไอ้เรื่องนี้ไม่ได้ทำนายเรื่องถึงโลกและประเทศอย่างเดียว มันสามารถทำนายได้ถึงดวงราศีพฤษภของแต่ละคน เช่นคนที่เกิดราศีพฤษภ การเงินเป็นไง อันนี้ผมพูดคร่าวๆพอ จริงๆแล้วผมจะบอกว่า คนที่เกิดราศีพฤษภถ้าเรามาพูด มักจะมั่งคั่งเรื่องการเงินการทองเพราะว่าดาวมันเป็นดาวการคลังการเงินเพราะเป็นวัวไงเป็นราศีที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำดาวศุกร์คืออะไรก็รู้อยู่แล้ว ความรักเขาจะเป็นคนที่บางทีต่อให้เป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์เลยแต่ว่าก็ โชคดีเรื่องความรักมีนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงก็มี เสี่ยมีผู้ชายมีอาจจะไม่ต้องเสี่ยก็ได้เป็นคนที่แต่งงานกันอยู่ไปแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาทันตา หรือว่าบางทีก็มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่เป็นผู้ชายไปที่ไหนผู้ชายช่วยเหลือตลอด แม้แต่ผู้หญิงก็ยังช่วยเหลือแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายมากกว่านะ <laughs> เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีเรื่องผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะได้เมียอุปถัมภ์หรือจะได้ผัวรวยเป็นเรื่องไม่ยากเลยสำหรับราศีพฤษภถ้าคุณไม่งี่เง่าแล้วก็เป็นคนที่ แบบ ว่านอนสอนง่ายด้วยไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบงี่เง่าอะไรอย่างนี้ก็จะยากหน่อยแต่ว่ายังไงโดยรวมก็ไม่ลำบากถ้าไม่ได้เป็นคนชั่วเกินไปต้องดูบริบทด้วยอย่าป่วยกายอย่าป่วยใจ จริงๆนะฉันจะบอกว่าราศีพฤษภเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ มีความ มั่นคงในเรื่องการเงินสูง แล้วก็อย่างหนึ่งคือช่วงนี้ราศีพฤษภเรื่องการเงินที่ผ่านมาเมื่ออดีตผมไม่ได้บอกว่าอดีตนานยาวเฟื้อยเลยนะหรือว่าบางทีเป็นอนาคตมันหมายถึงอดีตที่ผ่านมาไม่นานการเงินค่อนข้างสะดุดหน่อยนึง แต่ว่าการสะดุดเนี่ยมันเป็นการทดสอบเฉยๆอย่าไปคิดมากถ้าเกิดสะดุดแบบนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่ดีขึ้นอาจจะมีการทดสอบในเรื่องการเงินคุณหน่อย นะครับผมบางทีบางคนอาจจะบอกว่าเป็นปัญหาหนัก ผมจะว่าโอกาส สะดุดนี่เพื่อทางเลือกนะบางคนสะดุดมาบอกเฮ้ยเปลี่ยนงาน บางคนบอกว่าเป็นหนี้บางคนบอกอุ้ยสารพัดเลยแต่มันเพื่อทางเลือกที่ มากก้าวไกลมากขึ้น บางคนเนี่ยที่บอกว่ามันได้ไพ่นี้คือมันเป็นเพื่อทางเลือกพอเข้าใจนะครับผมทางเลือกใหม่ที่มันจะรุ่งโรจน์กว่าเดิม บางคนบอกว่าเอาออกจากงานแล้วมันดีตรงไหนบางคนเป็นถึงขั้นนี้เลยนะโดนดีทายออกโดนย้ายออกหรือมีปัญหาหนักๆบางคนนะบางคนเป็นแบบนี้แต่ว่าเพื่อทำให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆ ก็เป็นแบบนี้ นะครับผมและอย่างหนึ่งคือไพ่นี้คือบางคนเนี่ยที่เป็นราศีพฤษภบางคนอาจจะ เขาเรียกว่า อยากลงทุน อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะบางคนก็เกี่ยวข้องกับความรักก็ได้ เดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายไป จริงๆเรามาจบพื้นดวงราศีพฤษภไว้เท่านี้ดีกว่าเพราะว่าผมก็พูดทุกคลิปนะพื้นดวงราศีพฤษภวันนี้เราพูดดวงจรเยอะหน่อยแต่ราศีพฤษภใครที่ยังไม่รู้พื้นดวงราศีพฤษภชัดเจน ความจริงผมพูดทุกคลิปแหละพื้นดวงราศีพฤษภเรามาดวงจรเนี่ยมันจะเสียเวลาเยอะ จริงๆแล้วผมจะบอกว่าทางเลือกเริ่มมา ทางเลือกของราศีพฤษภเนี่ยจริงๆแล้วเห็นไหมว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนาอันนี้พอเข้าใจนะครับผมว่าสักประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนหรือว่า4 เดือน5 เดือนหรือ1 เดือนก็ได้ที่มันผ่านมาไม่นานเนี่ยมีทางเลือก ให้เกิดขึ้นกับคุณมีทางให้คุณตัดสินใจ คุณลองดู ผู้หญิงคนเนี้ย เขามีเทวดามาบอกว่าให้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าเห็นไหมสองคนนี่เป็นไง เนี่ยเห็นไหมบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการที่แบบว่าปลดเปลื้องที่แบบว่าไม่มีพันธะผูกพันใดๆไอ้ปลดเปลื้องเพื่อที่จะแบบว่าทำอะไรกันล่ะ แล้วก็เทวดาเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปทำ ไปหาไปทำกับไปแต่งงานกับผู้ชายคนเนี้ยแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ยังลังเลอยู่แสดงว่าทางเลือกบางทีแล้วผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่แบบหล่อเป็นคนที่ดูดีแต่ผู้หญิงคนนี้เลือก เพราะยังไม่แน่ใจต่อหนทางที่น่าจะดีในอนาคตก็แสดงว่าทุกทางเลือกทุกโอกาส มันเสี่ยง มันยังมีไม่รู้ว่าจะแน่นอนหรือเปล่ามันถึงบอกว่าไพ่ใบนี้ความจริงแทนที่จะทายเรื่องความรักก็ทายเรื่องทางเลือกได้ด้วยถ้าความรักหมายถึงโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักนั่นแหละ ที่ผ่านมาหรือโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการลงทุนถ้าตัดเรื่องความรักทิ้งไปนะ แต่ราศีพฤษภคุณไม่ต้องคิดมากไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงผมทายนะคุณโชคดีเรื่องความรักอยู่แล้วตามพื้นดวงนะตามพื้นดวงราศีพฤษภถามว่าโสดมีไหมโสดก็มี แต่ว่าก็สบายๆอ่ะแบบว่าเอาคุณลองคิดดู ว่าถ้าคุณไม่มีคนรัก แล้วคุณกินกินใช้ใช้ก็คนเดียวใช่ไหมแต่ว่า ไม่ต้องแบ่งใครแต่มันก็จะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตร ที่ดีมาคอยช่วยเหลือคุณคุณไม่ต้องคิดมาก ส่วนไพ่ใบที่สองดีไหม คือเดือนมิถุนา จะบอกว่าบางคนเนี่ยถึงกับขนาดที่ ลงหลักปักฐาน บางคนนี่ถึงกับ ลงทุนระยะยาว สำหรับราศีพฤษภที่อยู่ในเดือนมิถุนาแต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดิน ไพ่อสังหาไพ่การลงทุน จะบอกว่าถ้าใครที่ทำอะไรเนี่ย บางทีทางเลือกของคุณอาจจะ ต้องรอหน่อย ไม่ใช่แบบว่าเนี่ยไพ่ใบนี้คือลงทุนทางเลือก แล้วก็เกี่ยวความรักได้ก็หมายถึงว่าโอกาสความชื่นมื่นในเรื่องของความรัก ความชื่นมื่นในเรื่องของความรักบางทีอย่าไปนึกว่าความรักมันต้องเป็นเรื่องอะไรพันนั้นหมด คือบางคนเนี่ยแบบว่าอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบฉันมิตรมันก็ทำให้ฉันมีความสุขได้นะครับผมแต่ว่าใบเนี้ยคือถ้าคุณคิดจะจบ ตกลงปรงใจกันมันก็อาจจะแบบว่าเห็นไหมต้องลองสร้างอะไรบางอย่างที่ต่อไปเป็นสะพานทอดยาวคือเขาคิดถึงเรื่องความมั่นคงเป็นหลักอ่ะเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบว่า มันชั่วคราวอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงมันชั่วคราวพอเข้าใจที่ผมพูดนะมันชั่วคราวแบบว่าเราก็อย่าเลิกกันไปอะไรอย่างนี้เพราะความไม่เข้าใจกันราศีพฤษภคิดถึงความเป็นไปได้มากกว่านั้นเป็นไปได้ที่มากขึ้นในอนาคตจึงบอกว่าความรักเขาต้องค่อยๆดูไป ว่าอะไรชัวร์อะไรไม่ชัวร์ เนี่ยจึงบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือใบนี้อาจจะเลือก สำหรับที่ดวงเข้ามามันมีดวงความรักเข้ามาดวงการเงินการงานที่ดีเข้ามาแต่เลือกครับ และต้องตัดสินใจเพราะว่าเขามองเห็นเรื่องเงิน แสดงว่าช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ยโอกาสเรื่องเงินเข้ามาความรักก็เข้ามาด้วยแต่ว่าคุณไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่หรอกใช้คำนี้ คุณไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่ในช่วงเดือนมิถุนา แต่ผมบอกว่าอย่างหนึ่งนะราศีพฤษภก็ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักอยู่แล้ว สิ่งที่เขาใส่ใจจริงๆอ่ะถึงต่อให้เขาเป็นคนโรแมนติกเป็นคนโปกฮา แต่สิ่งที่เขาใส่ใจคือเรื่องเงิน และสุดท้ายยังไงผมจะบอกว่าหลังจากเดือน มิถุนาอนาคตมั่งคั่งครับไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งตั้งหลักปักฐานถ้าใครที่มีธุรกิจเล็กๆก็จะมั่งคั่ง ไม่ทำใหญ่หวือหวาก็ยังมั่งคั่งคือมีเติบโตขึ้นน่ะไพ่ไม้เท้าคือไพ่แห่งการเติบโตไพ่แห่งการฟูมฟักจาก สถานะเล็กๆหรือบางคนอาจจะอยากแต่งงานมันแล้วแต่คนนะบางคนอยากแต่งงานก็ได้แต่งสมใจ อย่าไปคิดว่า ผมใช้คำนี้บางคนบอกว่ายังไม่ทันเริ่มเลยยังไม่ทันเริ่มชีวิตยังไม่รู้จักผู้หญิงคนไหนเลยแล้วมาหลายคนมาถามผมว่าจะมีแฟนไหมไอ้แม่ถามผมว่าจะได้แต่งงานไหม แฟนยังไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยครับมาถามผมว่าจะแต่งงานไหมก็เลยบอกว่าบางคนหนักกว่าอีกผู้หญิงบางคนยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนบอกว่าลูกจะมีกี่คน ลูกจะดีไหมผมก็เลยทำนายดวง ไปมาไปมายังเขาถามว่าแฟนมียัง โอ้โหแบบ <laughs> ประมาณผมเล่าให้ฟังกันในเรื่องส่วนตัว จริงๆเนี่ยจะบอกว่าสร้างหลักปักฐานได้ บางทีมีฐานะที่ดีขึ้นกว่าเก่า บางคนที่ไม่มีฐานะอะไรเลยไม่มีแม้แต่กระทั่งอะไรเล็กน้อยๆก็จะมีอะไรตั้งหลักปักฐานได้มากขึ้น รวมเห็นไหมไพ่ใบนี้คือสร้างตึก สร้างอาคาร เอามาจัดงานฉลองเปิดบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ มันเป็นไพ่ที่แสดงถึงสถานะที่ว่ามันเป็นสถานะที่แสดงออกมาแสดงว่าจะดีครับมันจะดีโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้น และอย่าลืมไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้มันเป็นท้องฟ้าสีทองทั้งหมดแสดงว่าสิ่งดีๆสิ่งที่ ส่งเสริมราศีพฤษภมันก็จะเกิดขึ้น แต่ไพ่ใบนี้นะถ้าเราดูมันหมายถึงความมั่นคง ใครที่อยากได้ความมั่นคงต้องได้ไพ่ใบนี้แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ กับไพ่ใบนี้คือเริ่มสร้างความมั่นคงมากขึ้นแต่ถ้าใครที่มีความมั่นคงมากอยู่แล้ว ก็จะมั่งคั่งขึ้นอีกแต่ใบนี้คือความมั่นคงที่เริ่มขึ้น ไม่ใช่ความมั่นคงระยะแบบว่ามีมากอยู่แล้วนะแบบว่ามากแบบอะไรอย่างนั้นนะมันคือความมั่นคงในระดับพอเหมาะแต่ผมจะบอกว่าใครที่มีความมั่นคงมากอยู่แล้วจะเป็นยังไง บางคนอาจจะอยากเปิดธุรกิจใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆก็ได้หรือถ้าบางคนที่ไม่ได้คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆเลยก็จะมั่นคงมากกว่าเดิม เราอย่าเรียกว่าความมั่นคงเราเรียกว่าความมั่งคั่งก็ได้จบไปแล้วสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือฟิสิกส์กับผมติดต่อทางไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือฟิสิกส์ใครที่ต้องการดูลายมือฟิสิกส์วันนี้ผมจะพูดไม่มากนะครับผมก็ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดี tharush256 นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ทักมา ลายมือไพ่24หรือจะเป็นโง่เฮงก็ได้3อย่าง แต่ความจริงโง่เฮงเนี่ยผมจะไม่ค่อยดูให้ใครหรอกเพราะว่า บางคนก็ไม่อยากให้ผมดูด้วยเพราะมันต้องส่งหน้ามา ส่งหน้าทางออนไลน์มาเพราะฉะนั้น หลักๆก็จะเป็นลายมือไพ่24หรือถ้าใครจะให้ดูโง่เฮงก็ได้ก็ส่งรูปหน้ามานะครับผมก็3อย่าง ดูผ่านทางออนไลน์นะครับผม3อย่างนะครับผมออนไลน์แบบทาง Line ID tharush256 ดูจะเป็น Line OA เราจะมี เป็นลิงก์นะครับผมเราเป็นลิงก์ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมเป็นช่องทางสำรองเพราะว่ารับได้ไม่จำกัดส่วน Line tharush256 เป็นช่องทางหลักเป็นเพื่อนกันนะครับ Line tharush256 ก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเป็นการพัฒนาธุรกิจหรือเรื่องต่างๆความรักอะไรต่างๆ ก็เต็มที่ ผมมีประกาศการจบ Neuro Linguistic Programming นะครับผมหรือศาสตร์การโค้ชที่มูลนิธิเซนเกเบียนนะครับผมก็เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีประกาศการ จบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินีนุปถัมภ์ด้านลายมือ PC แล้วก็มีด้านโหงวเฮ้งนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ลายมือ PC โหงวเฮ้งตัวเลขแบบดูกันเป็นๆแบบเห็นตัวกันเป็นๆเลยที่สำนักงานลายมือ PC โหงวเฮ้งตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ VIP หรือแบบธรรมดาลายมือ PC จังหวะที่ชั่วโมงครึ่ง สองแบบ VIP แบบธรรมดานะครับผมก็ขอโลชั่นขอที่อยู่มาได้ถ้าใครไม่มาต้องการมาที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดถูกใจเยอะๆนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ